สวัสดีครับ วันนี้มีทีเด็ด 3 ตัวนะครับ ที่หยิบมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเป็นบอลยูโรปาลีกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกอย่างละตัวเลยนะครับ มาลุยกันเลยนะฮะตัวแรกครับตี 3ฮะเป็นรอบ 16 ทีมยูโรปาลีกนะฮะบาร์เซโลนาเหลือเชื่อนะครับบาร์เซโลนาเตะยูโรปานะครับแต่ก็เกิดขึ้นได้นะครับในช่วงที่สโมสรอยู่ในช่วงอาจจะใช้คำว่ายุคมืดก็ไม่ถูกเลยทีเดียวขาลงนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับพวกเขาพยายามจะ เรียกทุกๆอย่างกลับมาไม่ว่าจะเป็นในเชิงโครงสร้างรวมถึงนักเตะล้างไพ่กันใหม่หมดเลยนะครับนักเตะที่ขึ้นมาตอนนี้บวกกับชาบีเอนันเดสจากที่ดูเนี่ยเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้กลับกลายเป็นมี DNA ของบาร์เซโลนาในยุคเป๊ปกวาร์ดิโอลากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะมีการต่อบอลที่ดูจะหลากหลายแม่นยำกล้าได้กล้าเสียดีนะครับวันนี้เจอกาลาตาสรายทีมจากตุรกีทีมจากตุรกีเนี่ย ทุกวันนี้ยังคงมีจุดอ่อนเรื่องเดิมนะครับไม่ว่าทีมไหนก็ตามเมื่อออกนอกบ้านนะไม่ได้เตะที่ตุรกีปุ๊บเอาแน่นอนไม่ได้เลยนะครับไม่ว่าทีมนั้นจะเก่งแค่ไหนก็ตามในปีต่างๆนะครับปีนี้กาลาตาสรายไม่ค่อยดีด้วยผมเลยมองว่าเกมนี้หน้าเดียวนะครับบาร์ซ่ากดอยู่หน้าเดียวโอกาสแพ้ไม่มีนะครับในมุมมองผมคือบาร์ซ่าแพ้ไม่มีนะครับให้ 1% ก็ได้นะฮะแต่ว่าผมมองว่าไม่มีแล้วก็มีแค่ชนะขาดหรือไม่เท่านั้นผมมองว่าน่าจะขาดนะครับดูแล้วสู้ไม่ได้นะครับเรทมา2กว่าๆก็ชัดเจนนะครับดูแล้วขาดนะครับน่าจะมี3ประตู อีกคู่หนึ่งครับ PSV เจอโคเปนเฮเกนตอนตี 3อันนี้ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะลีก ลำดับที่3ของยุโรปนะครับ PSV เป็นต่อ1ลูกครับคือโคเปนเฮเกนในช่วงหลังเล่นดีขึ้นเยอะนะครับแต่ว่า PSV เนี่ยพวกเขามีมาตรฐานที่สูงในระดับหนึ่งผมมองว่า PSV เนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่สุดท้ายค่อนข้างคมนะครับบวกกับการเล่นตรงกลางกลางของ PSV ค่อนข้างจะแข็งมากฮะเทียบกับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปกลาง PSV ถือว่าอยู่ในชั้นที่เทียบได้เลยนะครับมีจุดอ่อนอยู่ที่เกมรับเท่านั้นนะฮะมี ผิดบางทีเล่นติดประมาทนิดๆนะครับ PSV มีแอคหน่อยๆอะไรแบบนี้นะครับในบางเกม หลายๆครั้งก็เหนื่อยท้ายเกมอะไรแบบนี้แต่ก็มักจะทำได้นะครับเลท1ลูก เจอโคเปนเฮเกนเล่นในบ้านตัวเองผมว่า PSV ผ่านครับยิงได้อยู่ที่ว่าจะยิงขาดหรือไม่ 2-0 ครับคิดว่าน่าจะเป็นสกอร์นี้นะครับอีกคู่หนึ่งฮะนอริชเจอเชลซีตี 2:30ในบอลพรีเมียร์ลีกผมคิดว่านอริชสู้ใครไม่ได้เลยในพรีเมียร์ลีกนะครับเพียงแต่ว่าแพ้เยอะแพ้น้อยนะฮะถ้าแพ้เยอะก็คือบอลอย่างนอริชโดนนำก่อนคือแพ้แน่นอนนะครับโอกาสตีเสมอยากมากนะครับขึ้นอยู่ว่าหลังจากนั้นจะโดนอีกกี่ลูกนะครับทีนี้เชลซีเนี่ยเป็นบอลระดับเบอร์ต้นๆของยุโรปนะครับผมมองว่าเกมนี้เนี่ยแค่เล่นตั้งใจเล่นอย่างละเอียดนิดๆกินได้สบายนะฮะลูกครึ่งไม่น่ามีปัญหาครับบุกไปชนะนอริชได้นะฮะด้วยศักยภาพที่เหนือกว่าในทุกๆด้าน3ตัวครับบาร์เซโลนา PSV และเชลซีนี่คือ3ตัวที่หยิบมาฝากกันหน้ากล้องตรงนี้นะครับส่วนตัวอื่นสามารถตามได้ที่ Line @boo96 นะครับตรงนี้ก็จะมีบอลเต็งตอนนี้12วันที่ผ่านมาตีย้อนกลับไปเนี่ยหลุดไปแค่2วันเท่านั้นนะครับส่วนทาง บอลผ้าป่านี่ก็สามารถตามได้ที่เพจบูวัวแดงนะครับ เดี๋ยวน่าจะสัปดาห์หน้านะครับ บอลผ้าป่าจะอยู่ใน Line แอดนะครับ สามารถแอดไลน์กันได้ ท่านใดที่เป็นสมาชิกของ W88 นะครับ สามารถรับข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ฟรีทุกวันนะฮะแค่ทักมารับก่อน2ทุ่มที่ @boo96 วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ